นั่งน้ากันดิ
ค่ะ
อาศัยรัดแม่งเดียว
ก็เครื่องพ่อแหละ ดาวติ๊กตอก ดาวติ๊กตอก
ดาว ติ๊กต็อก เลยเนี่ย ได้
หกสิบเอ็ดถึงไวเลย
โอ้โห
น้ำตา
ไหนบอกไม่ขาดไง
โอ้ยางขาด
อ๋อมีอันนี้ตัวในอีกใช่ไหมเนี่ย
เอากระตัวเนี้ยที่ให้พี่ดู
ไอ้กองได้แกะตัวนี้ปะเนี่ย
เออไม่ได้แกะเอาไม่แกะ
กูไม่เป็นแล้วบริษัทยันม่ากูจะไปอยู่เนี่ย
เนี่ย
ยาง
ตุยเลยเนี่ย
ว่าแล้วนายาต้องบอกมันไม่เกี่ยวกับกระเบือครับน่าจะเป็นที่ปั๊มมันเนี่ย
ว่าแล้วว่าแล้ว
อืมเออ
ใส่ใส่ใส่แล้วประกอบจะไปถ่ายนา
ใช่ดิ
ใช่
ก็มันไม่มีแรงดันเนี่ย ใช่สิมันไม่ใช่ยังไงหรอเส้นๆเนี่ยเนี่ยเป็นรอยพวกนี้
อืม
มันเหมือนค่าแรงดันมันหายไปเนี่ยที่มันสีมันเบียดเนี่ยเห็นไหม
อืม
มันเป็นเกลียวหมดเลยมีผลกระทบทั้งทั้งที่มันไม่มีอะไรอ่ะแต่เวลามันปั่นอ่ะมันสร้างแรงดัน
มันมันสี่กันแล้วก็ทำให้แบบฝืดๆจะไม่ลื่นประมาณนั้นนะนะ
อืมเอาให้ลูกไปกินบ้านเนี่ย
ใช่ จริงๆมันต้องแน่นอะไรอ่ะ
เรามีมะเขือไว้กินบ้านด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับ
กินมาเมื่อเช้า
ใส่ไปถังแช่ล่ะ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนร้อน
เอาไว้ตรงนั้นเลย
ไว้นะ
ร้อน
เวลาถ้ามันดูดแรงๆอ่ะมันจะบี้ลงไปเลย
แตก
ถ้ามันอ่อนนะนะ
อ๋อ
ใช่มันจะยุบลงไปเลย
แต่เนี้ยยุบจริงแต่ไม่เป็นไรไง
ไม่เป็นไร
แตกเนี่ยนั่นนะ
อันนี้มันแตกอะ
แต่ก็ไม่รั่วนะ
ฮะ
โอ้แต่มันยุบพอดี
ยุบยับ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนสองอันเลย
ไม่รู้เป็นไรมันแตกไงมันขาดกลาง
เนี่ย แตกเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ตามหลักแล้วเวลาแตกมันก็จะแตกแค่นี้แหละแต่อันนู้นมันเละเลยนะ
นี่เดะเลยเนี่ย นี่นี่ก็นี่ร้อยใส่ขบไปเนี่ย
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
ใส่ไม่ตรงร่องเหรอ
ไม่ต้องงงเนี่ยดู
เลี้ยง รถเหยียบ
เรามาหา เอฟ ซี สองพี่น้องครับ
อ่ะ
เราก็เป็น เอฟ ซี เขาอยู่ครับ วันนี้ครับเรามาเยือนถิ่นครับ
เราไม่น้องนะอดอยากครับ ลงทุนไปเยอะแล้วครับ น้องขอนนะบ้านพี่กุ้งอ่ะ
เดี๋ยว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 น้ำไม่เคยเอาเดี๋ยวเอาฉันฉันบอกติดต้องน้องให้สักสี่ห้าคนเนี่ยบอก ถ่ายไปได้ดูรู้แล้วน่ะ อย่างนี้มันมีประสบการณ์เลย
มาเหอะสามเก้าไม่กลัวหรอกเจอสามห้าขยี้
ขยี้ไม่ไหว
ขยี้ไม่ไหว ไม่มันว่ะ แต่ว่ามันประหยัดกว่า
มีใครกล้าลื้ออย่างนี้นะ
ประหยัด ประหยัดประหยัดจริง
มันเล่นอย่างนี้